สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของผิวหนังกัน ผิวหนังประกอบด้วยสามชั้น ได้แก่ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ และชั้นไขมัน ผิวชั้นหนังกำพร้าเป็นชั้นอยู่นอกสุด ทำหน้าที่ช่วยปกป้องผิวจากสารพิษ แบคทีเรีย และการสูญเสียน้ำ ผิวชั้นต่อไปคือผิวชั้นหนังแท้ เป็นที่อยู่ของหลอดเลือดและเส้นประสาท และชั้นต่อไปคือชั้นไขมัน อยู่ในสุดของผิวหนัง มักประกอบด้วยเซลล์ไขมัน โปรตีน คอลลาเจน และหลอดเลือดต่างๆ ที่มาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก และตอนนี้พวกเราได้รู้จักโครงสร้างและหน้าที่ของผิวหนังกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักแผลไหม้ แผลไหม้หมายถึงบาดแผลที่ผิวหนังถูกทำลายด้วยความร้อน ส่งผลให้เนื้อเยื่อถูกทำลาย นอกจากเนื้อเยื่อถูกทำลายแล้ว เส้นประสาทยังถูกทำลายอีกด้วย เมื่อมีแผลไหม้แน่นอนว่าผู้ป่วยจะต้องมีอาการปวดใช่ไหมล่ะคะ เมื่อเกิดแผลไหม้จะมีความปวดสองแบบด้วยกันนะคะ ความปวดแบบที่หนึ่งเกิดจากการที่เนื้อเยื่อของผิวหนังถูกทำลาย ความปวดแบบที่สองเกิดจากการที่เส้นประสาทใต้ผิวหนังถูกทำลายเหมือนกันค่ะ ความปวดสองแบบนี้มีอาการแตกต่างกันนะคะ ความปวดแบบที่หนึ่งเกิดจากการบาดเจ็บบนเนื้อเยื่อ ก็บริเวณที่เราโดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกนั่นแหละค่ะ เราจะรู้สึกแสบร้อนบริเวณที่มีแผล ความปวดอาจเกิดขึ้นตลอดเวลา ปวดแสบๆ เต้นๆ หรือระบม บริเวณที่มีแผลนั่นเองค่ะ บางครั้งอาจมีความรู้สึกปวดเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ความปวดชนิดนี้จะเริ่มลดลงเมื่อแผลเริ่มแห้งหายนะคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักความปวดแบบที่สองกัน ความปวดชนิดนี้เกิดจากการที่เส้นประสาทถูกทำลายนั่นเองค่ะ จะมีลักษณะที่ผิดปกติ คือจี๊ดๆเหมือนถูกช็อตแป๊บๆตามแนวเส้นประสาท ร้อนผิดปกติแต่แตะดูก็ไม่ร้อน เหมือนเข็มแทงซ้ำๆเป็นๆหายๆ บางจุดไม่รู้สึก บางจุดเสียวเหมือนมีมดเดิน สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ เมื่อมีลมพัดผ่าน ผ้าแตะเบาๆ ก็จะรู้สึกปวด น้ำอุ่นก็จะทำให้รู้สึกร้อน การอาบน้ำก็จะทำให้รู้สึกเจ็บ ตื่นกลางคืนโดยมีอาการรู้สึกปวด โดยที่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ ความปวดของผู้ป่วยแผลไหม้มีสองแบบด้วยกันนะคะ ทั้งสองแบบมีลักษณะที่แตกต่างกัน ต้องแยกให้ออกนะคะ เพราะเขาใช้ยารักษาไม่เหมือนกันนะคะ อาการปวดเป็นแบบไหน บอกคุณพยาบาลให้ชัดเจนนะคะ ได้ยาตรงกับความปวด เราก็จะหายปวดนะคะ Burn Unit ยินดีให้บริการค่ะ